สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ชมอยู่ทางไลฟ์ด้วยนะคะ ก็เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกัน เดือนนี้เป็นเดือนธันวาคมที่เราระลึกถึงการประสูติขององค์พระเยซูคริสต์ในวันคริสต์มาสใช่ไหมคะ เราก็จะมาร้องเพลงนมัสการพระเจ้า แล้วก็ร้องเพลงที่เกี่ยวกับคริสต์มาสด้วยนะคะ ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ พระเยซูบังเกิด แจ่มเจิดหัวใจสดชื่น เชิญพี่น้องมาเริงรื่น ให้คลื่นเพลงใจสุขล้น มารวมร้องเพลงคานขับ ประดับสนวาวพราวตน เริงราแย้มยิ้มทุกคนดุจฟ้าเบื้องบนได้ดลบันดาล เฮ้ เพลงระฆังกังวานไกล สดใสและเบิกบาน มาขับร้องสาธุการ พระคริสต์กุมารบังเกิด แล้วเพลงระฆังกังวานไกล สดใสและเบิกบาน มาขับร้องสาธุการ พระคริสต์กุมาร พระเยซูบังเกิดอีกรอบหนึ่งนะคะ เยซูบังเกิด แจ่มเจิดหัวใจสดชื่น เชิญพี่น้องมาเริงรื่น ให้คลื่นเครงใจสุขล้น มารวมร้องเพลงคานขับ ประดับสนวาวพราวตน เริงราแย้มยิ้มทุกคนดุจฟ้าเบื้องบนได้ดลบันดาล เฮ้ เพลงระฆังกังวานไกล สดใสและเบิกบาน มาขับร้องสาธุการ พระคริสต์กุมารบังเกิด แล้วเพลงระฆังกังวานไกล สดใสและเบิกบาน มาขับร้องสาธุการ พระคริสต์กุมารบังเกิด นั่นมิใช่ใครอื่น ดาดดื่นน้องพี่ทั่วไป ทุกคนทั้งไกลและไกล มาร่วมใจกันยินดี ในวันพระคริสต์บังเกิด มาเถิดเราสามัคคี สนุกร่วมกันสุขสันต์เปรมปรีวันนี้แสนสุขสำราญ เฮ้ เพลงระฆังกังวานไกล สดใสและเบิกบาน มาขับร้องสาธุการ พระคริสต์กุมารบังเกิด แล้วเพลงระฆังกังวานไกล สดใสและเบิกบาน มาขับร้องสาธุการ พระคริสต์กุมารเพลงระฆัง เพลงระฆังกังวานไกล สดใสและเบิกบาน มาขับร้องสาธุการ พระคริสต์กุ มารบังเกิดแล้วเพลงละครังกังวานไกลสดใสและเบิกบานมาขับร้องสาธุการพระคริสต์กุมารบังเกิด
นี่คือ บทเพลงจากใจสรรเสริญ
ขอเชิญ มาร่วมร้องกันให้สุดใจนี่คือ นี่คือ บทเพลงจากใจสรรเสริญ ขอเชิญ มาร่วมร้องกันให้สุดใจ หากใครเคยล้มพลาดพลั้งผิดหวังและเสียใจมีชีวิตที่ไม่มีจุดหมาย เคยเป็นคนที่ทำความผิดมามากมาย ให้เราร้องเพลงนี้ชูมือขึ้นอย่างนี้ร่วมกันร้องเพลงจากใจที่เคยแตกสลายเพื่อสรรเสริญแด่พระองค์ผู้มีความรักมั่นคงผู้พาเราผ่านพ้นวันร้าย ผู้ที่ทำให้เราได้รู้จักความรักที่แสนยิ่งใหญ่มารวมร้องกันให้สุดหัวใจ และถวายแด่พระองค์เข้ามา เข้ามา เปล่งเสียงจากใจสรรเสริญ ขอเชิญ มาร่วมร้องกันให้สุดใจหากใครเคยล้ม หากใครเคยล้มพลาดพลั้งผิดหวังและเสียใจมีชีวิตที่ไม่มีจุดหมาย เคยเป็นคนที่ทำความผิดมามากมาย ให้เราร้องเพลงนี้ชูมือขึ้นอย่างนี้ร่วมกันร้องเพลงจากใจที่เคยแตกสลายเพื่อสรรเสริญแด่พระองค์ผู้มีความรักมั่นคงผู้พาเราผ่านพ้นวันร้าย ผู้ที่ทำให้เราได้รู้จักความรักที่แสนยิ่งใหญ่มารวมร้องกันให้สุดหัวใจ และถวายแด่พระองค์ให้เราร้องเพลงนี้ ร้องเพลงนี้ชูมือขึ้นอย่างนี้ร่วมกันร้องเพลงจากใจที่เคยแตกสลายเพื่อสรรเสริญแด่พระองค์ผู้มีความรักมั่นคงผู้พาเราผ่านพ้นวันร้าย ผู้ที่ทำให้เราได้รู้จักความรักที่แสนยิ่งใหญ่มารวมร้องกันให้สุดหัวใจ และถวายแด่พระองค์มาร่วมร้องกันให้สุดหัวใจมาร่วมร้องกันให้สุดหัวใจ และถวายแด่พระองค์
เหตุฉะนั้น
เราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้น ก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆ น้อยๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวร มากหาที่เปรียบมิได้ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์เหตุฉะนั้น เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้น ก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวร มากหาที่เปรียบมิได้ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับองค์พระเยซูคริสต์ที่มาบังเกิดขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงทำให้เราทั้งหลายที่แม้ว่าเราจะเคยผิดพลั้งผิดหวังเสียใจ หรือเจ็บป่วยทั้งร่างกายเรายังมีความชื่นชมยินดีเพราะว่าเรามีพระองค์ผู้ทรงเป็นความหวังของเราผู้ที่เรา ตั้งเป้าหมายว่า เราจะใช้ชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ พระธรรมสดุดีบทที่หกสิบสองบอกว่า บทที่หกสิบสองข้อที่ห้าถึงข้อที่แปดนะคะบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียว เพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นทรงเป็นศิลาและเป็นความรอดของข้าพเจ้า เป็นป้อมปราการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว ความช่วยกู้และเกียรติของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้า ศิลาอันทรงมหิทธิฤทธิ์และที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้า ประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา ขอบคุณพระเจ้านะคะพระองค์ทรงเป็นความหวังของเราเป็นศิลาเป็นป้อมปราการเป็นความรอด ของเรา และเราลี้ภัยอยู่ในพระองค์และเราที่เป็นประชากรของพระเจ้าเป็นประชาชนของพระเจ้าเราไว้วางใจในพระองค์เพราะพระองค์ทรงดีต่อเราทั้งหลายเสมอ เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ พระเจ้าดีต่อฉัน พระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น และใจร้องบอกกับฉัน ว่า พระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้าแต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่ บร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ พระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า แต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้า และไม่สายไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลาไม่ช้าและไม่สาย ไม่ช้า และไม่สายไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ เมื่อคืนวันนั้น เป็นคืนสำคัญทั่วโลกาคือเป็นเวลาที่พระคริสต์ได้ประสูติ นานมานักหนา ทั่วลาต้องถูกยุบจา บันวิโยคโศกสันทุกคืนวันไม่เว้นวัน พระคริสต์จึงได้เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อทรงเปลื้องหนี้ความบาปของปวงประชา ข้า ขอบูชา วัน ทากราบไหว้พระเย ซู เพราะว่า ใน ว นั้น ทรงธรรม เสด็จลงมา เพื่อเปิด หนทาง สว่าง ให้แก่ประชา ให้แสงสว่าง พระคริสต์ทรงให้เห็นหนทางในโลกใหญ่กว้างแต่มีความมืดหนักหนา เดินตามสว่าง เป็นทางพระเจ้าประทานให้เหมือนเรานักปราชญ์ได้เดินตามดาวประหลาด ข่าวนี้เป็นข่าวชาวโลกได้พ้นจากความตายเพราะว่าพระเจ้าทรงไว้พระชนเพื่อเรา ข้า ขอบูชา วันทากราบไหว้พระเย ซู เพราะว่า ใน วันนั้น ทรงธรรม เสด็จลงมา เพื่อเปิด หนทาง สว่าง ให้แก่ประชา บัญญัติพระเจ้า สั่งสอนให้เราจงรักกันและบัญญัตินั้นคือความรักสามัคคี เชื่อพระเยซู จึงรู้ว่าเป็นพี่น้องกันความเบียดเบียนนั้นทรงบันดาลให้สูญหาย เราจึงร้องเพลงแสดงยินดีกตัญญูให้เราเชิดชู และสรรเสริญพระเยซู ข้า ขอบูชา ญ วันเธอ กราบไหว้พระเย ซู เพราะว่า ใน วันนั้น ทรงธรรม เสด็จลงมา เพื่อเปิด หนทาง สวรรค์ ให้แก่ประชา ข้าขอบูชา ข้า ขอบูชา วันเธอ กราบไหว้พระเย ซู เพราะว่า ใน วันนั้น ทรงธรรม เสด็จลงมา เพื่อเปิด หนทาง สวรรค์ ให้แก่ประชา สาธุการพระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์เราขอสรรเสริญและเทิดทูนพระองค์บูชาพระนามของพระองค์พระองค์ผู้ทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ผู้ที่ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายให้อยู่ในความรักของพระองค์ นำการกลับคืนดีมาสู่ข้าพระองค์กับพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ และพระองค์ผู้ทรงเรียกข้าพระองค์ว่าเป็นลูกของพระองค์เป็นบุตรที่รักของพระองค์ โดยทางองค์พระเยซูคริสต์ ที่ทรงเสด็จลงมาบังเกิด ขอบคุณพระองค์สำหรับแผนการของพระองค์ที่ดีเลิศสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลายเสมอ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนับข้าพระองค์เป็นประชากรของพระองค์ เป็นบุตรที่รักของพระองค์ สรรเสริญพระองค์ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแข นอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไปแต่พระองค์ทรงเดินเข้ามาทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างในและทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ อีกรอบหนึ่งนะคะทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไปแต่พระองค์ทรงเดินเข้ามาทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจแต่พระองค์มองที่ข้างในและทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษ ใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อแก่สรรพระองค์ ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ สาธุการพระบิดาเจ้า ข้าพระองค์ จึงขอมอบทั้งหมดทั้งชีวิตของข้าพระองค์แด่พระองค์ ถวายทุกสิ่งที่ข้าพระองค์มี ใช้ชีวิตของข้าพระองค์เพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์ พระเจ้าผู้ทรงยอมสละทุกสิ่งเพื่อข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิต เพื่อที่ข้าพระองค์จะเป็นที่รัก เพื่อที่ข้าพระองค์จะมีความหวังอยู่ในความรักของพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดทรงนำที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะใช้ชีวิตของข้าพระองค์ที่จะใกล้ชิดพระองค์มากขึ้นทุกวัน ที่จะเรียนรู้จักพระองค์มากขึ้นทุกวัน และรู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์ อะไรคือสิ่งที่ดี อะไรคือที่ชอบพระทัย และอะไรคือสิ่งที่ดียอดเยี่ยม เพื่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระองค์ทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายผ่านพระวจนะของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะเป็น คนที่ใช้การได้ เป็นประชากรของพระองค์ เป็นทาสที่สัตย์ซื่อของพระองค์ ข้าพระองค์จึงสรรเสริญพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ร่วมกัน และฝากเวลาต่อไปไว้กับพระองค์ สรรเสริญและอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน